ได้กลับมาทั้งที วันนี้จะได้ duel แบบไหนนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็กลับมาแล้วค่ะ กลับมานะคะ กลับมาเล่น Yu-Gi-Oh Master Duel กันนะคะ ในวันนี้ ไม่มี deck ใหม่แต่ว่า ขอโทษนิดขอโทษนะคะ คือหนูลืมว่า หนูจะใส่แบบขนนกฮาปี้มาใช่ไหม แต่หนูลืม craft มานะคะ อ่า แต่ว่า deck นี้หนูก็มีการปรับเปลี่ยนเนาะ ไม่เกี่ยวกับ main deck ค่ะ แต่ดูที่ extra deck ค่ะ ดู หนูใส่สตาร์ตาคน โต มีอีกอย่างหนึ่ง บารอนดูเฟอร์ โอ้โห เลเวลสิบแต่ว่าใช้แค่ tuner หนึ่งตัวกับ มอน tuner หนึ่งตัวขึ้นไม่ไม่ใช่สิ มอนที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไป เออ ปรับเปลี่ยนแค่นั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ไม่ใช่ไม่มีอะไรเปลี่ยนสิคือ ปรับเปลี่ยนแค่นี้เดียวจริงๆนะคะ โอเคเล่นก็ซีซั่นสี่เนาะ แหมหายไปเป็นเดือนนะคะ เพิ่งกลับมา โอ้ เอาแล้ว เอาแล้วก็ สปีดวาร์โดเนโอเซตโอน ไลดิ้งเดือร์ อักเซเลเรชัน ยังเออ โอ้ ชิป ลงไปก่อนแล้วกัน เอฟเฟก เอฟเฟก อา อา เอาตัวนี้เข้า extra deck ไปก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ย ทำได้นี่หว่า ทำได้เลยทำได้เลย เพลสเกลเซ็ต เพลสเกลเซ็ต อัญเชิญเพนดูลัม อย่า มาเลยครับเสีย เอฟเฟกต์ เอาเป็น เวสนามขึ้นมือก่อนปะ เฮ้ยใช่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 ดีดีดีใช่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  หมวกก้าวไปหนึ่งใบ และจบ turn หนูมีใบนี้อยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะ เพราะมนสมัยนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมัน กันทำลาย เจอพวกกันทำลายจากผลของการ์ดนี้น่าจะลำบากอยู่นะ เอ๊ะ เอ๊ะ อีฟเหรอ อีฟ เนเธอร์วอลลิกาซี่เหรอเนี่ย โอ้ย โทษทีค่ะการแจ้งเตือนมันขึ้น สงสัยต้องปิดแจ้งเตือนแล้วมั้งเนี่ย แต่ช่างมันเถอะค่ะ เอ้า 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 อย่าด้วยอย่าเน้นรุนด้วย อย่านะ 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 อย่าเน้นรุนด้วยอย่า แข็งใจไว้ก่อน แข็งใจไว้ก่อนสิ อย่าเน้นรุน อย่า อย่า จนได้ จนได้ หนูต้องสู้อีกรอบอะ ซีเกอร์ ซีเกอร์ เอ๊ะ เอ้า เอ้า เออ วันนี้วันอะไรคะเนี่ย เน็ตก็ปกติดีนะคะ โอ๊ย ทำไมเวลาหนูได้เริ่มก่อนมันก็ต้อง เป็นแบบเนี้ย พอหนูเริ่มก่อนแล้ว เขาเน็ตหลุดครั้ง แบบเมื่อกี้ก็ได้เริ่มก่อนแล้วอะไรสักอย่างมันหลุด โอเคไงหนูก็ได้เริ่มก่อนนะคะ แล้วบอลสามเจอบอลห้าเนี่ยหนูสงสารเขานะเขาบอลห้าเองอะ โอ้กอด รู้สึกเหมือนรังแก นะคะ แต่ช่างมันเถอะ สปีดวอร์ดอนเดโอเซตโอน ไลติ้งจูล อักเซเลเรชั่น Are you goddamn fucking kidding me? ฮะ Are you fucking kidding me? อันนี้คือแบบเล่นแบบคนโง่ๆแบบสมัยก่อนไปเลยนะคะ เล่นแบบโง่ๆเลย เล่นแบบสมัยก่อนเลย เอาดิ คือรอสั่งไว้เธอหน้า เฮ้ยเดี๋ยว Lightning Duel อยู่นี่เร่งพัดลม เร่งพัดลม ไม่ใช่ ไม่ไงขนาดนั้น เดี๋ยวเฮทูเนตเหรอ โอ้ โอ้ โอ้ฮารุแล้วจับมือทำงาน แกไม่มีสิทธิ์ แกไม่มีสิทธิ์ที่จะจั่วการ์ดเพิ่ม <laughs> รู้ไหมว่าแกทำไมมีสัตว์ รอ สิ่งคนที่ว่าหนูใส่มาวะ ไม่เหมือนมีแต่เลเวลหกนางมาวะ นางมาวะ เนี่ยต้องให้มันเล่นอย่างเงี้ย Oh fuck. Oh fuck. มือหน้าก็งี้เลย ก็งี้เลย ยังไม่ต้องใช้ตอนนี้ก็ได้มั้ง ไป เออ หมอบกราฟไว้หนึ่งใบ และจบเทิร์น เอ๊ะ อะไร เดี๋ยวนะ อ่าฮะ มันต่อได้นี่ หรือเปล่า โอ้ shit โอ้ shit เลเวลเก้าเราใส่เป็นตัวอะไรอ่ะ อ๋อฉันฉัน คือหนูใส่แบบมอน synchro พวกไอ ใส่เวอร์ชันมาด้วยแต่ว่า synchro ตัวหลักที่หนูใส่เลยก็คือไอ้ Final Sigma เอาละ Palladian Revival มาละ Equimax เป็นนะ เอ้า เฮ้ย อย่านะ อย่านะ หนูขอใช้ก่อน เท่ๆ หนูขอใช้ก่อนเท่ๆ เดี๋ยว เฮ้ยวันอะไรวะเนี่ย วันอะไรวะเนี่ยเนาะ อ่า shit อะไรกันเนี่ย หนูสับสนงงงวย เอาละ เชื่อสิ ไอ้พวกอูลาลา ทันเดอร์โบไอ้พวกแม็กซีมันไม่ขึ้นมือเชื่อหนู สปีดวอร์โดเนโอเซตโอน ไลติงเดือร์ อักเซเลเรชัน โอ้ โอเคระหว่างนี้ขอโปรโมทแล้วกันเนาะ ก็ อาจจะมีบางทีที่หนูจะไลฟ์นะคะ อันนี้ก็ยังไม่ plan นะคะว่าวันไหนแต่ว่าอาจจะมีแน่ๆค่ะ เอาละ ขอร้องเถอะ draw Yes <laughs> ไซโคลน ดูสิ negate สิ negate เลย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  negate ไม่โง่อะ สองหก สาม หก เนี่ย อย่ามาบอกว่าหนูไม่ต้องสู้นะ หนูจะสู้ตอนทั้งนี้แหละ โอเค สอง มีสามกับมีสอง หนูมีหก หกเจ็ดแปด หรือว่าหนูจะเอา โอเคเสียงนะ เฮ้ยเดี๋ยว อ่า มันกะจะรอตรงนี้ Pendulum Scale อะ เลเวลเจ็ดตัวไหนโหดๆบ้างวะ ไม่มีหรอ เตียงแรงไม่มีหรอ สองพันห้าสองพันห้าสตาร์ดัสดาวไม่ถึง หก สิบเอ็ดก็ไม่มี Pendulum Scale เฮ้ย โอ้นี่เก็บเอฟเฟกต์ไม่ได้ ทำให้พลังมันเหลือศูนย์ ถ้าหนูเรียก Final Sigma ได้ เอฟเฟกต์ เฮ้ย เดี๋ยวหนูต้องไปหาไซเบอร์ลิงหนึ่งมาใส่แล้วมั้ง เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องนี่ สองพันห้าเขาตีสอง เขาลดพลังเหลือศูนย์ ไม่มีทางสู้เลยอ่ะ แล้วห้าหรือสูงกว่าเหรอมันก็ไม่ได้อีก เฮ้ย มา ซิงโครโชกัง เอานะ ไซเบอร์สควอนตัมดราก้อน หนูตีไปมันก็ย้ายเป้ามาตีเพราะฉะนั้น เขามี overlay อยู่อีกสองหน่วยเพราะฉะนั้น นี่ มาดิ I dare you กูท้าเลย หนูจะกด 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 หายไปซะ ลงมาตีใหม่สิหนูท้า มึงเอาดิ เอาดิ ที่หลังคุณน่า น่าจะเอาอีดาโกน่าดาโกน่าแทนนะ เมื่อกี้หนูเล่นผิด หนูเล่นผิด กากาเมจิเชียน ปรับพลังเป็นสี่พันแต่ในเกตเอฟเฟกต์ หรือไม่ใช่สิ อ๋อ เอ ซี Monster ที่ใช้ตัววัตถุดิบ โฮป อ่า อันนี้ว่า per turn at the start of damage step แต่ว่าไม่ทางไหนก็ทางนึงหนูก็ตายอยู่แล้ว จริงๆนะคือ หนูเล่นพลาดไงหนูก็เลย เป็นอย่างเงี้ย จริงๆแล้วหนูต้องเอาไซเบอร์คอนตัมไปตี โฮปดากอนเนอร์ ไม่ใช่สิมันก็เปลี่ยนเป้าได้อยู่ดีเออ ไป ไปเลยแก เดี๋ยวมันน่าเป็น step แล้วดิ แป๊บนะ หนูขอจูสมองก่อน เมื่อเริ่มต้น damage step damage step แล้วนะ เฮ้ย นี่มันวันอะไรอ่ะเนี่ย โอเคอ่ะมาจะครึ่งชั่วโมงละ เปิด Legacy Pack หน่อยดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวรู้จะ skip เฮ้ย ปุ่มเล็กเกิน เออ อ่ะ เฮ้ย เอ๊ะ โอ้ไดส์ นายเองเหรอ ไปนะ Stardust Ship ดูซิว่ามี bonus pack ให้หรือเปล่าอ่ะ ไม่มีเหรอ อ๋อ โอเค โอเค สาวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ฉันก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ